มาเบิ่งข้าวหว่านอยู่ทุ่งนาครับ อยากห่างจักหน่อยอยู่แต่ว่าบ่มีหญ้าปานใด กำลังสิเกิดล่ะครับหญ้าก็ดาย คันฝนตกสิดีอยู่คิดว่า น้ำบ่มีบัดนี้หญ้ามันก็สิเริ่มเกิด หญ้ากำลังสิเกิดซอนขึ้นมา นี่ล่ะครับ ข้าวเหนียวอยู่ไร่สา พอดีอยู่ระยะแต่ว่าหญ้ากำลังสิมีพี่น้อง พอดีอยู่ เอ้า อย่างเดียวคือสิรักษาอั่นหญ้าจั่งใดเท่านั้นนะครับ คันน้ำมาก็สิพอดีพอดีตอนนี้